Skybook ขอเสนอ Digital Playbook นิทานเสียงแสนสนุก เรื่อง นิทานศีลห้า นิทานเรื่องกำเนิดสุราณป่าหิมพานต์ที่กว้างใหญ่ มีทุ่งข้าวสาลีที่เป็นแหล่งหากินของนกนานาพันธุ์และสัตว์ป่าหลายชนิด กลางทุ่งข้าวสาลีนั้น มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ห้อมล้อมตอไม้ตอหนึ่ง ซึ่งสูงประมาณครึ่งตัวคน ตรงกลางตอไม้นั้นเป็นแอ่งลึกลงไปเหมือนตุ่ม เมื่อฝนตกน้ำก็จะขังจนเต็มเปี่ยม ครั้นลูกไม้จากต้นไม้รอบๆสุกงอม ก็จะตกลงในแอ่งนั้น ทุ่งข้าวสาลีนั้นยังเป็นแหล่งหากินของสัตว์นานาชนิด บรรดานกน้อยใหญ่จะคาบข้าวสาลีมากินใกล้ๆแอ่งน้ำ และมักจะทำเมล็ดข้าวสาลีร่วงหล่นลงไป ทำให้เกิดการหมักรวมกัน จนน้ำในแอ่งกลายเป็นน้ำเมา เมื่อเหล่าสัตว์กระหายน้ำก็พากันเข้ามากินจนเมาไม้หลับไป ครั้นตื่นแล้วก็จะพากันจากไป ณ ชานกรุงพาราณสียังมีพรานคนหนึ่งชื่อว่าสุระ ทุกวันพรานสุระมักจะตระเวนไปทั่วป่าหิมพานต์เพื่อล่าสัตว์และหาของป่า วันหนึ่ง พรานสุระเข้าป่าเช่นเคย ขณะผ่านทุ่งข้าวสาลี เห็นว่ามีต้นไม้ขึ้นเป็นกลุ่มอยู่กลางทุ่ง ก็ประหลาดใจจึงเข้าไปสำรวจ นายพรานเห็นนกบินมากินน้ำในแอ่งไม้ แล้วก็ลงนอนหลับไป จึงคิดว่า โอ้ น้ำนี้คงจะเป็นยาพิษ จึงได้หลับสนิทเป็นตายอย่างนี้ แต่ผ่านไปสักครู่หนึ่ง นกตัวนั้นก็ลุกขึ้นแล้วบินจากไป พรานสุระจึงคิดว่า ถ้าในน้ำนี้มียาพิษจริง นกคงตายไปแล้ว เราควรทดลองดื่มดูบ้าง จะได้รู้ความจริง พรานสุระจึงตักน้ำนั้นมาดื่ม ตักแล้วก็ตักอีก รสชาติดีจริงๆ ยิ่งดื่มยิ่งอร่อยนัก ยิ่งอร่อยยิ่งดื่ม เอ แต่ทำไมเวียนหัวเช่นนี้นะ เมื่อพรานสุระเมามาย หัวเราะไปฟ้อนรำไป รั้นเหนื่อยอ่อนก็นอนหลับ พอตื่นขึ้นมาก็ดื่มน้ำเมาอีก เป็นอย่างนี้อยู่2 วัน เมื่อได้สติจึงตักน้ำเมาใส่กระบอกไม้ไผ่ติดตัวไปด้วย แล้วเข้าป่าไปล่าสัตว์เช่นเดิม